รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและผู้มีปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กันในช่องไอ้สอง พี จี ครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกมของ ค่าย พี จี นะครับ Speed Winner นะฮะก็มีทุนอยู่ สามพัน นะวันนี้ จะมา bet สักเท่าไหร่ดี คือเริ่มต้นอ่ะ สามพัน เนี่ยทุน สามพัน นะครับเริ่มต้นสักห้าสิบเนี่ย ก็ไม่เสียหลายนะแต่ผมขอหกสิบครับ ก็เกมนี้เกี่ยวกับความเร็วนะก็จัดเทอร์โบไปครับห้าสิบรอบฟินฟิน มันต้องมีฮะอุ้ยเปิดมาร้อยยี่มีวายอุ้ยหัวใจน้ำมันนะเอาเคไป เอา สกุไลไขควงและมีคูณสามจังหวะนี้มับเข้าให้คุณผู้ชม มาแล้วครับผมนะมับเข้าให้นะครับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นรางวัลซูเปอร์เลยนะ อันนี้คือรางวัลสูงสุดของเกมที่จะจ่ายนะครับคือ super mega win นะครับ มา อ้อ ลืมบอกไปนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจริงๆมันเป็นเกมแนวซื้อ free spin เนาะ ก็คือ เนี่ย bet หกสิบเราซื้อได้ที่ สามพัน นะครับก็คือครึ่งหนึ่ง เอ่อเรียกว่าครึ่งหนึ่งเรียกว่าห้าสิบเท่าของเงินเดิมพันนะฮะค่อนข้างจะถูกนะครับกว่าเกมปกติทั่วไปนะ ปกติเนี่ยของค่าย พี จี เนี่ยต่ำๆเลยคือเจ็ดสิบห้าเท่าของเงินเดิมพันเนาะ ก็เกมนี้มาแปลกก็ คิดว่าไม่น่าจะเข้ายากครับ ถ้ามันขายถูกขนาดนี้ถ้ามันมันก็คงไม่ทำให้เข้ายากหรอกครับ มาดูกันดีกว่าว่า มันจะเข้ายากแค่ไหนนะ อืมแล้วตัวคูณเนี่ยรออยู่เต็มไปหมดคูณแปดครับอืมหนึ่งร้อยแปดสิบคูณแปด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาท ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ ก็รู้สึกว่า big win ค่อนข้างง่ายอุ้ย free game มาว่ะ นะโอ้โหเสียง drift รถบื้นบื้น big win ค่อนข้างง่ายนะเอาจริงๆนี่กำไร สี่พันห้าร้อย แล้วเนี่ย เฮ้ย แถมเหรอ มาเปล่าเอ้าเฮ้ย ฟรีในฟรีในฟรีในฟรีครับผมนะ เออ สิบห้าหมุนรวมแล้วมันสิบหกหมุนละ ยังไงฮะจังหวะนี้ แล้วเกมนี้ก็ระหว่างเล่นเนาะมันก็จะมีไอ ตัวคูณของมันนะครับที่มันเป็น กรอบสีๆอ่ะเอ่อเดี๋ยวนะมันจะมาไหม ไม่มานะครับ รอบนี้ก็ไม่มีตัวคูณอ่ะ ตัวเคไหลมาได้อยู่ครับ แล้ว อ๋อซากุระไขควงนะครับ ก็ยังไม่มีตัวคูณมาคืออยู่ที่คูณสามมาสิบกว่าหมุนแล้วนะ อ่านี่นี่ไอ้กรอบแบบนี้ครับที่มันมีตัวคูณเห็นไหมฮะ มันก็จะมา stack อยู่ตรงกลางนะครับไม่ว่าจะชนะหรือไม่ชนะนะ ขอแค่มันปรากฏขึ้นมาบนเพลานะครับมันก็จะถูกดูดลงมาสะสมตรงนี้เลย นี่ฮะคูณสองลงมาเป็นคูณเจ็ดครับ เฮ้ยแต่คือโอ้โหตัวคูณมาอีกแล้ว เป็นคูณสิบเอ็ดครับผมแต่ว่าเอ่อสิบหกหมุนเราเหลือห้าหมุนแล้วนะครับ นะยังจ่ายเท่าไหร่เองอะ bet หกสิบจ่ายมาหกร้อยนี่สิบเท่าเองนะ ยังไงเพื่อนโอ้คูณสิบมาโอ้ถุงมือร้อยแปดสิบคูณสิบบวกไปเป็นยี่สิบหกครับผม แล้วร้อยแปดสิบคูณยี่สิบหกก็จัดไป สี่พันหกร้อยแปดสิบ ไปดิครับผมโอ้โห มา ตัวคูณนั้นๆแบบนี้ตัวคูณนั้นๆโอ้ยโอ้ย ตะกุไลไขควง แล้วคูณยี่สิบหกรีบร้อยคุณผู้ชม โอ้โหมาอย่างไวครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นรางวัล super mega win ครับ โอ้โห เอาว่ะ bet หกสิบเอาเรื่องนะครับ แล้วบอกเลยว่า ยังไม่จบแค่นี้หรอกเพื่อนโอ้โหมันจบแล้วว่ะ คูณยี่สิบเก้าไม่ได้ใช้นะครับ สองหมื่นสี่ คุณผู้ชมมายังไงวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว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  พักเดียว พักเดียวขึ้นมาสามหมื่นเดี๋ยวค่อนข้างงงนะ โอ้เกิน สุดเกินมาสุดเราก็ใส่สุดขอ bet เก้าสิบครับ ผมชอบเรียกอะไรที่มันไม่ลงท้ายแบบ สองตัวหลังนะ เอาเฮ้ย เกมบั๊กวะเนี่ยเข้า free game แบบสองรอบติดอะกดทีเดียวเพิ่ม bet แล้วกดอะ แต่รอบนี้ยังไง bet เก้าสิบครับ เมื่อกี้ bet หกสิบจ่ายมาสองหมื่นกว่าแล้วรอบนี้ bet เก้าสิบอะ จะจ่ายเท่าไหร่ ตัวคูณมาก่อนครับเป็นคูณเจ็ดไม่เป็นไรพันห้า ขอตัวคูณสักยี่สิบแบบเมื่อกี้นะรู้เรื่องแน่นอนครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยได้สิบหกรอบก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้ชนะเยอะนะครับ เพราะว่ามันมาชนะช่วง สามสี่ หมุนสุดท้ายที่มันได้ตัวคูณมันคูณยี่สิบหกอ่ะ มันถึงชนะนะ เอ้ยโอ้โหตัว J เต็มแผงเลย แล้วหัวใจน้ำมัน เอาเคไหลอยู่ โอ้โหตัวคูณมาแค่สองเอง สองพันหกร้อยครับ สองเปิดคูณเก้าอ่ะไม่ไม่สุดเหมือนตามเมื่อกี้เลย ตัว J เอ หนึ่ง โอ้โหไม่มาด้วย โอ้ยสักุไรไขควงอีกแล้ว คูณสิบสี่ พันหกร้อยครับผมไม่สุดนะผมว่ามัน ก็ก็ดีที่มันยังจ่ายอยู่นะ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะแต่ว่ามันมาไวไปอ่ะคือกดสองทีเมื่อกี้ ทีเดียวหรือสองทีไม่รู้ น่าจะทีเดียวนะ เอ้ยเอ้ยข้างนอกได้อยู่นะ ข้างนอกได้อยู่นะ เอาว่ะคูณเจ็ดอืมเอามาก่อน สองพัน ข้างนอกก็มีฟีเจอร์ตัวคูณแล้วก็สามารถไหลได้เหมือนใน free game นะครับแต่ว่าตัวคูณจะไม่สะสมไว้นะคือใช้แล้วหมดไปอ่ะรอบต่อรอบนั่นแหละ เฮ้ยอันนี้มีโอกาสเข้า free game นะเนี่ย เออเอ้ยอืมนึกว่าจะจบแล้ว ยังไงยังไงเพื่อนมึงต้องลงแล้วเอาเรื่องคุณผู้ชม bet เก้าสิบอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้เก็บไว้แล้ว สี่หมื่น นะ ตอนนี้มีอยู่ในกระเป๋า สี่หมื่น ครับแล้วคูณสิบมาก่อนแต่หัววันเลยยังไง คูณสามมาครับยังไม่มีการชนะเกิดขึ้นนะ ยังไงฮะ เฮ้ยเพื่อนสามรอบสุดท้ายแล้ว มาแล้วครับผม ตะกุไลไขควงแล้วเป็นคูณห้าเพิ่มมาเป็นคูณสิบแปดมับเข้าให้ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับผมสามแปดแปดแปดนะ ไปกันต่อครับ หัวใจ หัวใจ หัวใจแล้วไม่มีอุ้ย สี่พันแปดร้อยหกสิบ ไปกันต่อครับอีกสองเปิด หัวจ่ายครับ อืม คูณยี่สิบขึ้นแล้วนะตอนนี้ โอเคเลขสิบเก้าตัว เค ตัวโอ้ยตัว เค ไม่มาแต่ Y มาครับเป็นอุ้ยเกือบได้ฟรีเพิ่มนะเนี่ย อุ้ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทมาดิ แล้ว free spin เกือบเข้าถ้ามีต่อนี่รู้เรื่องนะคูณยี่สิบ up เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ครับผม โอ้โห สุดว่ะเกม Speed Winner เนาะ ผู้ชนะแห่งความเร็วนะครับก็หวดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะกำไรของเรา จริงๆเกมนี้สามารถซื้อ free game ได้นะครับแต่ว่า ก็เห็นเห็นแล้วว่าหมุนธรรมดาแม่งโหดมากนะเกมนี้เออแล้ว free game เข้าไม่ได้ยากเลยครับ โอเคสำหรับวันนี้ช่องไอ้สอง พี จี ก็ต้องฝากไว้เท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ